สนับสนุนรายการโดย Estella Tour and Travel The Lana Tree Boutique Hotel เชียงใหม่
Bienvenidos. Welcome to Barcelona โห โอ้นิวเนี่ยเข้ามาข้างในแล้ว
ครับ และตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เรียกว่าห้องประวัติศาสตร์ของสโมสรบาร์เซโลนาครับ
ใช่
ด้านหลังผมกับพี่ป๊อกเป็นไงครับ ถ้วย ถ้วยแชมป์ไม่รู้กี่ถ้วยครับ มหาศาลมากมายสำหรับทีมนี้
นี่ตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะที่พี่ไล่มาดูมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ถือว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยอมรับว่าแชมป์เยอะจริงๆ
ใช่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์สองคือไล่ไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตานี่คือเยอะมาก
ถ้วยรางวัลเยอะจริงๆ
เยอะจริงๆสำหรับแชมป์ของทีมนี้
ใช่ พี่อยากเห็น
ครับ
ถ้วยรางวัลของทางลาลิก้าล่าสุด
ครับผม
นี่ลูกฟุตบอลสมัยดั้งเดิมเลยนะเนี่ย ลูกฟุตบอลนี้ หกสิบ ปีแล้วนะ โอ้โห หกสิบ ปีแล้วดูรองเท้าสมัยก่อนดูชุด
สตั๊ดสมัยก่อน ดูนี่ดูนี่ อันนี้เป็นเหมือนเสมือนธงที่เขาไว้ใช้แลกก่อนเริ่มเกมเหมือนเป็นของเขาเรียกว่าอะไร
สัญลักษณ์ประจำสโมสร
สัญลักษณ์ประจำทีมแล้วก็มาแลกกันสองทีมก่อนแข่งขัน เป็นธงของสโมสร
ใช่
ในแต่ละปีก็จะเปลี่ยนธงไปนี่ปีเจ็ดสองนู่น
และนี่ครับ เพลงประจำสโมสรด้วย เป็นเพลงประจำสโมสรบาร์เซโลนา บาซา บาซา
สมัยวัยรุ่นจะเริ่มดูบอลแล้วครับยุคนี้ยุค สองพัน กว่าๆ
นี่ถ้วยรางวัลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ไปได้ที่ญี่ปุ่นมา
นี่แชมป์แชมป์โลก
อ่า
แชมป์สโมสรโลก
สโมสรโลกชนะที่ญี่ปุ่นมาปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ
แชมป์สโมสรโลกอันนี้แชมป์ลาลิก้า
นี่ยุคใหม่ ยุคใหม่
โคปาเดเล
ถ้วยรางวัลเริ่มสวยเนาะ
นี่โคปาเดเลอันนี้ลาลิก้า
โอ้โห
ครับ
นี่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เลยนะ
อืม อันนี้จะเป็นเหมือนแชมป์แชมป์แรก
ได้แชมป์
ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าผมเดาไม่ผิดของบาร์เซโลนาเพราะตอนนั้นยังไม่รู้เลยเรายังไม่เกิด ผมเกิดเก้าเฮ้ยเกิดแล้วนี่หว่าผมเกิด เก้าสิบ นี่สองขวบ ตอนบาร์เซโลนาสองขวบ
ขวบ นี่ได้แชมป์ที่อังกฤษที่เวมบลีย์
ยังไม่รู้เรื่อง นี่แชมป์แรก แชมป์แรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี เก้าสิบสอง ที่บอกไปเมื่อกี้ชนะซามโดเรีย
นี่เนี่ยที่
หนึ่งศูนย์
ที่เวมบลีย์
ยิงตอนต่อเวลาของโรนันคูมัน โรนันคูมันยิง นี่ก็บอกประวัติได้หมดเลย
นี่ชนะ สองหนึ่งเห็นไหม
ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง
อาร์เซนอล สองหนึ่ง โซคัมเบลโมงก่อน เอโต้ยิงตีเสมอ นี่แหละเป็นเสา ที่แรกที่เขาตั้งไว้สำหรับสร้างสนามตั้งแต่ครั้งแรกเลยสโมสรเนี่ยเริ่มก่อตั้ง
อื ม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสองสอง
สองสอง เนี่ยเริ่มมาสร้างสนามที่นี่ สโมสรเนี่ยสร้างก่อนหน้านี้ตั้งแต่ในปีหนึ่งแปดเก้าเก้าเออ
ต้องบอกว่าสนามนี่ใหญ่มาก สนามใหญ่มาก
แต่นี่คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่อยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วเขาเอามาตั้งเอาไว้ครับ
บัลลงดอร์ไว้สำหรับนักเตะที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในปีนั้นๆ จากการโหวตของนักเตะด้วยกันเอง เมสซี่ได้ถึง สี่ ปีซ้อนครับ สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง เรียกได้ว่า มนุษย์ต่างดาวที่เขาเรียกกันครับ
โอ้โห
นี่อะไรครับพี่
นี่ไงเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีแบบใหม่ที่จะโชว์ให้เราเห็นว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยของบาร์เซโลนาเนี่ยมีวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ปีนี้เลยนะ สองพัน ถึง สองพันสิบห้า สิบห้า ปีอ่ะ โอ้โห บางคนเนี่ยพี่ยังจำไม่ได้เลยคือใครบ้าง
โรนัลดินโญ่กับเดโก้ครับ ยุคที่แบบเขาเรียกว่าแบบ โคตรทีมครับ ยุคโคตรทีม ไม่ได้ใช้คำหยาบนะครับ ยุคโคตรทีมจริงๆโรนัลดินโญ่เดโก้
นี่
เมสซี่เพิ่งเริ่มขึ้นมา
คนเนี้ยไม่ธรรมดานะ
เอ็กกาดาวิด
เพราะเขาคือแฟรงค์ไลกาด
เอ็กกาดาวิด
แฟรงค์ไลกาด ไลกาดนะครับคุณผู้ชม โอ้นี่มาถึงสนามคัมนูแล้วนะครับ เอลคัมนู เป็นไงบ้างนิว
สุดยอดพี่ อลังการ
เขาบอกสนามเนี่ยจุคนได้ประมาณเกือบแสนคนเลยนะ เก้าหมื่นห้าพัน คน
ประมาณแสนคน
โอ้ย แล้วพี่อยู่ตรงกลางเนี่ย วิวมันสุดยอดมากอ่ะนิว
และคิดดูวันไหนที่มีการแข่งขันนะครับแล้วก็คนเต็มความจุแสนคนเนี่ย บรรยากาศคงแบบ สุดยอดมากๆสำหรับแฟนบอลอย่างผมแล้วก็ใครที่เป็นแฟนบอลคงคงรู้สึกได้นะว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน
ใช่ ตรงนี้ครับที่นั่ง
ครับ
วี ไอ พี Box
ครับ
เห็นไหมตรงนี้ที่มีเก้าอี้สีเทา
อ่า
เป็นที่นั่งสำหรับ บุคคลสำคัญละกัน
อืม
คนที่ ได้รับเกียรติมานั่งนะฮะแล้วก็ด้านบนก็เป็นมีห้องด้วยนะเป็นห้อง วี ไอ พี เหมือนกันสำหรับ คนที่มาอยู่ในห้องข้างบนไม่เป็นพวกนักข่าวหรือว่าเป็น นายกรัฐมนตรีต่างๆที่มาก็สามารถนั่งข้างในได้เป็นห้อง วี ไอ พี แล้ว ทีมเยือนจะนั่งฝั่งตรงโน้นนี่
ครับ
อยู่ตรงข้ามไม่มีอัศจรรย์ ตากแดดตากฝนตรงนี้ก็จะเห็น
<laughs>
scoreboard ด้วย scoreboard
Por más que tú lo niegues, por más que tú lo niegues, yo te quiero decir que vayas donde vayas y esté con quien esté, tú pensarás en mí. Por más que brinque y salte, por más que brinque y salte, yo te quiero decir que vayas donde vayas y esté con quien esté, no vivirás sin mí. Te puedes ir a China, tal vez para Cotuí, donde quiera que
แค่นี้ครับ ผมนึกว่าผมถ่ายในสนามไปแล้ว
tú tienes, que tú no eres feliz, que no pierdas su tiempo porque tú mueres aquí.
สุดยอด
Aquí.
ตอนนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบ เอ่อบำบัดด้วยน้ำ เป็นการบำบัดด้วยน้ำก็มีการนวดผ่อนคลายด้วยน้ำ
นัก นักเตะคนไหนบาดเจ็บครับ ลงไปแช่ โอ
จิกู้ซี
แต่พี่สงสัยอย่าง
ครับ
ไม่มีประตูห้องน้ำกั้นเลย
อันนี้เหมือนเขาไว้ล้างตัวเฉย ไว้ล้างตัวแล้วตัวเฉยแต่เขาจะมีห้องแยกออกไปอีกทีหนึ่ง
ล้างตัวเฉยๆอ๋อห้องแยกไปอีกใช่ไหม
ใช่ อันนี้เหมือนล้างตัวเฉย
แล้วนี่มีกระดานด้วยนะสำหรับเขียน
ใช่
เนี่ยวางแผนเทคนิคต่างๆ
แผนการเล่น อันนี้เป็นตู้แต่ละคนก็คือเรียงกันไปเลย
โอ้แล้วก็มีตู้เก็บ โอ้โหดูทางลง
โอ้โห
เหมือนเราลงไปเตะนี่คือทางลงที่นักเตะนะครับจะต้องเดินผ่านอุโมงค์เข้าไป
ใช่ ใช่ นี่คืออุโมงค์
ก่อนไปถึงสนามเนี่ยจะต้องเดินอย่างนี้
เฮ้ยพี่อันหนึ่งมีโบสถ์ด้วย
อธิษฐานเข้าโบสถ์
มีโบสถ์ด้วย
ขอให้ทีมเราชนะเธอขอให้ทีมเราชนะเธอ
มีโบสถ์ด้วย
ขอพรจากพระแม่มารีขอให้ทีมเราชนะเธอบาซ่าชนะเธอแล้วก็เดินไป
ครับ
นี่ทีมเยือนอยู่ฝั่งนี้ทีมเหย้าอยู่ฝั่งนี้ครับ พร้อมลงสนามแล้วถือลูกบอลโหถ้ามีเด็กจูงข้างๆนี่จะเหมือนกับบรรยากาศของจริงเลยครับ
นี่เขาเรียกว่าติดขอบสนามของจริงครับพี่
ใช่ แต่ตอนนี้นิวเห็นไหมว่าเขาเอาลักษณะเป็นคล้ายๆกับเครื่อง
ครับ แสงยิงไฟ
แสงไฟเนี่ย
ให้ความร้อนกับหญ้า
ทำให้ความร้อนให้แสงสว่างกับหญ้าเพราะว่าที่ยุโรปเนี่ย
ครับ หนาว
หญ้าเนี่ยเป็นหญ้าจริงและอากาศหนาวเนี่ยมันตายเร็วแสงแดดน้อยเขาจึงต้องเอาแสงพวกเนี้ยนะจากเครื่องเนี่ยคอยส่องตลอดเวลา
ครับ ช่วยช่วยเหลือ
ใช่
เพิ่มเติมเข้าไปทำให้หญ้า ดูหญ้าครับเขาเนียนมากหญ้าเขาเนียนกริบมากทุกต้นเลยเนียนกริบ
นี่หญ้าจริงนะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหญ้าจริง
เขาเรียกว่าสวรรค์ของนักฟุตบอลและแฟนบอลแล้วก็คนที่ชอบเตะฟุตบอลเลยนะครับ
โหเป็นไงบ้างนิวเดินมาทั่วสนามแล้ว
โหผมเรียกว่า อิ่มอกอิ่มใจครับพี่จุใจจริงๆสำหรับคัมป์นูแห่งนี้
ใช่ ใช่พี่รู้สึกประทับใจมากเหมือนกับเราได้มาถึงบาร์เซโลนาของจริงเลย
แต่ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาไม่ได้มีดีแค่สนามฟุตบอลนะครับ
จริงเหรอ
ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้
แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องตามไปดูครับ
ใช่ตามพวกเราไปได้เลยครับไป
ไปครับ
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการล่องเรือสำราญ สิบ วัน เจ็ด คืน ในราคาสบายกระเป๋า พาคุณไปเที่ยวสุดโลก บนเรือสำราญ MSC Preziosa และสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive บนน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พร้อมกับการนำเที่ยว สี่ ประเทศยุโรปใต้ พาคุณไปชมความงดงามเก่าแก่ของกรุงโรม และเกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี ต่อด้วยสัมผัสสีสันของวัฒนธรรมยุโรปตอนใต้ อย่างประเทศมันตา และชมความทันสมัยของ City of Art and Science ที่เมืองวาเลนเซีย ประเทศสเปน อาหารเลิศรสที่เมืองมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศส ทั้งหมดนี้กับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณเที่ยวแบบสบายๆ เพียง เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ย้ำอีกที เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
บ้านหลังนี้สร้างโดยสถาปนิกชื่อดังที่ชื่อว่าเกาดี้ ชิ้นนี้เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาเรียกได้ว่าสำคัญมาก ทุกคนงงใช่ไหมครับว่าอันนี้คืออะไร เสาหลักๆ อันนี้พวกนี้เนี่ยคือเสาที่เหมือนเป็น สถาปัตยกรรมตกแต่งของเขา ซึ่งตอนที่สร้างเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งสองเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ตรงนี้คือห้องใต้หลังคาครับ สมัยก่อนนะครับใช้เป็นห้องซักผ้า ห้องเก็บของ แล้วก็เป็นห้องลิฟต์ของ original เลยนะครับ ซึ่งห้องใต้หลังคานี้เนี่ย ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่โอโถงมากๆครับผม